สิ่งที่พวกเรา อยากจะสร้างให้กับประเทศไทย คือสร้าง คุณภาพชีวิตของคนไทย ให้ทุกคนได้เข้าถึงคุณภาพชีวิตที่ดี ให้ทุกคนได้มีงานทำได้มีอาชีพให้ทุกคนได้มีความมั่นคงในชีวิตให้ทุกคนได้มีสวัสดิการที่ดี แต่แน่นอนที่สุดเลือกตั้งปี 66 ที่ผ่านมา ถึงแม้ว่าเราจะเป็นพรรคอันดับหนึ่งแต่เราไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ พวกเราเสียใจครับ ผมกล่าวกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยว่าพวกเราที่ตั้งแต่เป็นอนาคตใหม่ก้าวไกลมาจนถึงพรรคประชาชนเนี่ยพวกเราเสียใจมาก ไม่ได้เสียใจ ที่ไม่มีอำนาจ แต่เสียใจที่เราไม่มีโอกาสใช้ความรู้ความสามารถของพวกเรา มันนำพาความเจริญก้าวหน้าให้กับประเทศ เราเสียใจที่เราไม่มีโอกาส มาสร้างประเทศไทยที่ดีกว่านี้เราเสียใจที่ความรู้ความสามารถของพวกเราไม่ได้ถูกเอามาใช้ นี่คือเหตุผลที่เราเสียใจเพราะเราเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าถ้าพวกเราได้เป็นรัฐบาลถ้าพวกเราได้บริหารประเทศ เราสามารถพาประเทศไทยไปไกลกว่านี้ได้ เราสามารถสร้างสวัสดิการสร้างความมั่นคงในชีวิตให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ดีกว่านี้